วันว่างๆ เรามาจัดบ้านให้สดชื่นน่าอยู่ ด้วยการนำกระถางต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้เข้ามาจัดค่ะ ตัวนี้คือพลูด่าง ปลูกเอาไว้นานแล้ว เราสามารถเด็ดกิ่งที่มันยาว เอาไปชำขยายพันธุ์ได้ค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเฟิร์น จำชื่อไม่ได้แล้วว่าเฟิร์นอะไร เพื่อนๆคนไหนรู้จักก็บอกชื่อมันมาด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเฟิร์นข้าหลวง มีวัชพืชด้วย เห็นมันสวยๆก็เลยเก็บไว้ก่อน ส่วนกระถางไม่สวยค่ะ เดี๋ยวจะต้องหาซื้อกระถางมาเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ก็เป็นเฟิร์นข้าหลวง และตัวนี้จะเป็นกวักมรกตค่ะ เอามาปลูกตั้งแต่มีอยู่ สองสาม กิ่ง ตอนนี้ขยายพันธุ์ได้หลายกระถางแล้วค่ะ